หากระบะขับเคลื่อนสี่ล้อราคาพิเศษอยู่ใช่ไหมครับ ต้องรุ่นนี้เลยนะครับกับ DBL Sport หก เอ ที สี่คูณสี่ นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้บอกเลยว่าแต่งนะครับแนวออฟโรดนะครับ ชุดเหล็กรอบคันเลยนะครับ ก่อนจะพาไปชมนะครับ รอบคันว่าแต่งอะไรบ้างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยครับ เดี๋ยวแม็กพาไปชมครับว่าแต่งมาแล้วหน้าตาเจ้าตัว Ranger Sport สี่คูณสี่ คันนี้เปลี่ยนไปแค่ไหนมารับชมกันเลย เริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ คันนี้นะครับในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับ มีการติดตั้งในส่วนของตัวสกู๊ปทรงฟิตครับ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงานะครับ ตัดสีดำด้านนะครับ เลือกโลโก้นะครับเป็นม้านั่นเอง ตัวโลโก้ลูกค้าสามารถเลือกได้จะเป็นม้าเป็นกระทิงเป็นแรดแล้วแต่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ แล้วก็ตัวสกู๊ปเลือกได้จะเป็นสกู๊ปขนาดใหญ่แบบนี้หรือจะเป็นสกู๊ปขนาดเล็กก็ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับ ตัวนี้นะมีการเปลี่ยนนะครับในส่วนของตัวกระจังก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นของวิกเตอร์ครับ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ด้านบนสามดวง สีขาวหรือสีส้มแล้วแต่ลูกค้าเลือกได้นะครับ ม้าเป็นสีโครเมียมนะครับคันนี้นะ ใครชอบสีทองก็แจ้งได้ สติกเกอร์ใครอยากได้สามสีแบบนี้ หรือจะเป็นสีดำเรียบๆก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกได้ครับแจ้งได้ โลโก้คำว่าวิกเตอร์ครับ ความโดดเด่นของตัวกระจังหน้าตัวนี้นะครับ ก็จะมีตะแกรงรังผึ้งนะครับ ที่อยู่ด้านใน ตัวนี้มันจะกันในส่วนของพวกใบไม้หรือขยะครับ เวลาเราขับขี่นะครับ มันจะไม่เข้าไปด้านในนั่นเองนะครับ แล้วก็มันจะไม่มีปัญหานะครับกับการที่ตัวขยะนะครับจะไปติดด้านในด้วยนั่นเองนะครับ ไฟ แอล อี ดี ตัวนี้จะเป็นไฟมาเฟียนะครับ เลือกสีได้ ใครชอบสีขาวก็แจ้งได้ หรือจะเป็นสีน้ำเงินก็จัดให้ได้ครับ ไฟหน้าตัวนี้จะได้ในส่วนของตัวไฟ แอล อี ดี นะครับ หรือว่า C-clamp นะครับ มีไฟ daytime ส่องเวลากลางวัน ไฟเลี้ยว ไฟสูง ไฟต่ำจะอยู่ในโคมเดียวกันนะครับ เป็นไฟหน้าแบบอัตโนมัติด้วยนะครับ ครอบไฟหน้าเข้ามาเพิ่มความดุนะครับ ให้รถนะครับดูมีมิติมากขึ้น ตัวครอบไฟหน้าเลือกได้จะเป็นสีดำหน้าหรือสีพิเศษดำเงาแบบนี้นะครับ มาที่ด้านล่างกันบ้าง คันนี้นะครับมีการติดตั้งชุดเหล็กนะครับของตัว Outlander นะครับนี่นะหล่อๆแข็งแรงทนทานนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับลูกค้านะครับสามารถเปิดเป็นไฟสปอตไลท์ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลยห่วงลากจูงด้านหน้าครับ สามารถเพิ่มเติมได้นะครับผมเราติดตั้งครับชุดเหล็กนะแล้วก็แข้งด้านล่างนะเป็นของ Outlander ดังนั้นตัวนี้ ลูกค้าสามารถเพิ่มในส่วนของห่วงโอเมก้านะครับ ให้กับการลากจูงได้ทั้งสองข้างเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านข้างตัวรถกัน ซุ้มล้อนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นของวิกเตอร์เหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นเลยนะครับ เป็นสีดำเงาแบบนี้มีโลโก้คำว่าวิกเตอร์ด้วยนะครับที่ซุ้มล้อนะ ช่วงล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นปีกนกอิสระแบบสองชั้นมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงหน้าเป็น ดิสเบรกนะครับหลังเป็นดรัมเบรกนะครับโช้คอัพในรุ่นนี้นะครับจะได้เป็น สองจุดศูนย์ monotube แล้วนั่นเองครับตั้งแต่รุ่นสปอร์ตขึ้นไปแม็กนะครับเดิมจะเป็นแม็กขอบ สิบแปด เราเปลี่ยนให้ครับเป็นแม็ก Oasis นะครับ ยี่สิบ นิ้วลายก้านวายแบบนี้เลยนะครับจับคู่นะครับมากับยางดีเซนตินะครับใครอยากได้แม็ก ยี่สิบ นิ้วแบบนี้ก็แจ้งได้นะครับ กระจกมองข้างครับตัวนี้เป็นพับไฟฟ้าปรับเลนด้วยไฟฟ้าด้วยนะครับตัวครอบกระจกจะเป็นสีเทากาไฟครับ ตัดกับนี่ไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับสีส้มเลยนะครับ ฟิล์มเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ครับรับประกันนานเจ็ดปีเต็มเลยเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับนี่นะอ่ะส่วนด้านบนนะครับไฟแก๊ปนะครับตัวนี้สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับเราเดินสายไฟให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ไฟแก๊ปเนี่ยสามารถนะครับเปิดเป็น step ได้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเปิดค้างไว้นะครับหรือว่าให้มันกระพริบได้นะครับอันนี้แล้วแต่ลูกค้าต้องการเลยนะครับนิดนึงละกันลูกค้าพอจะมองเห็นสีรถไหมเอ่ยคันนี้นะครับเดิมทีเป็นสีเทาดำนะครับเราจัดให้ครับลูกค้าบอกว่าอยาก wrap เป็นเทาแลมโบครับนี่เลยจัดเป็นสีพิเศษเทาแลมโบให้ลูกค้าด้วยนะครับระบบนะครับตัวนี้เป็นระบบ smart keyless นะครับเพียงแค่มีกุญแจอยู่กับตัวเท่านั้นลูกค้าเอามือนะครับเข้าไปสอดเพื่อปลดล็อกรถแล้วก็ล็อกรถนะครับง่ายๆเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่าเองนะครับนี่อีกหนึ่งจุดที่เพิ่มเติมและเปลี่ยนเข้ามาครับบันไดข้างของ Outlander ครับด้านหน้า Outlander ด้านข้าง Outlander แถมด้านหลังก็จะ Outlander ด้วยนะครับแข็งแรงทนทานครับมีโลโก้คำว่า Outlander สีแดงแบบนี้เลยนะครับ ฝาถังน้ำมันอ่ะนิดนึงกาบข้างนี่ไม่พูดถึงไม่ได้กาบข้างครับลูกค้าก็เลือกเป็นของ Victor ครับจะมีโลโก้นะครับคำว่า Victor พร้อมกับเขียนคำว่า Body Kit นั่นเองนะครับดีไซน์ใครอยากติดแกบข้างแบบนี้ก็แจ้งได้นะครับฝาถังน้ำมันแบบ pop-up ครับตัวนี้เราติดเป็นสีดำเงานะครับให้มัน match กับสีตัวรถเลยนะครับ บี เจ็ด บี ยี่สิบ เติมได้เลยนะครับใช้งานง่ายนะ อ่ะอีกหนึ่งจุดครับเพิ่มเติมเข้ามา roll bar เหล็กเป็นคู่นะครับของ Outlander นั่นเองนะครับความพิเศษแล้วก็ความนิยมของตัวนี้ก็คือไฟสปอตไลท์ด้านบนครับเวลาที่ลูกค้าเปิดไฟถอยนะครับหรือว่าถอยเนี่ยตัวไฟสปอตไลท์เนี่ยจะช่วยทำงานนะทำให้ลูกค้านะครับที่ขับรถนะครับเดินทางเจอที่มืดๆเนี่ยตัวเนี้ยถอยแล้วมองเห็นเลยสว่างมากๆไฟเบรกด้านบนครับอันนี้ก็เรียกว่ามาพร้อมกับตัว roll bar เหล็กตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับช่วงล่างนะครับของเรานะจะเป็นโช้คไขว้ที่ออกมาจากตัวถังหรือเชสซีดังนั้นทุกการขับขี่ของลูกค้าครับอุ่นใจได้นะครับพร้อมกับแหนบแผ่นบางรับน้ำหนักนะครับได้เกิน หนึ่งจุดสาม ตันด้วยมีที่เหยียบได้ให้ตัวรถด้วยนะครับอ่ะมาดูด้านหลังกันบ้างเริ่มที่ไฟเบรกดวงที่สามเลยนะครับมีไฟเบรกด้านบนแล้วนี่มีไฟเบรกด้านหลังด้วยนะครับตัวนี้นะครับมีการติดตั้งครอบนะครับฝาท้ายแบบตัวนูนนะเลือกเป็นฟอนต์สีดำเงาตัดกับ สีดำด้านนะครับมีกล้องมองหลังให้นะ sync กับหน้าจอด้านในขนาด สิบ นิ้วด้วยนะมีเส้นกะระยะให้นะครับปั๊มโลโก้คำว่า Ranger ครับไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นะครับคันนี้มีเปลี่ยนมาให้ด้วยนะอ่าเหมือนกับตัวท็อปๆของเราเลยนะครับ กันชนท้ายเหล็กนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ Outlander เหมือนกัน ในส่วนของห่วงลากจูงนะครับ สามารถเลือกได้นะครับใครอยากจะได้สีดำแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นสีแดงนะครับ ก็แจ้งได้มีไฟส่องป้ายทะเบียนให้ครับ แล้วก็ยางอะไหล่ด้านล่าง ฝาท้ายรุ่นนี้หน่อยละกัน ฝาท้ายครับ ตัวนี้นะครับเป็น Easy Lift นะครับ ฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะครับ ดังนั้น ตัวนี้ คันเดียวจบแน่นอน liner นะครับ ติดตั้งให้ของเดิมคืนให้เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูภายในกันนิดนึงนะครับอ่า ตัวนี้ท่อคู่เราติดตั้งท่อคู่ เอช เค เอส ครับ เสียงเพราะมากนะสำหรับลูกค้าที่อยากได้ท่อคู่แบบนี้ หรือท่อเดี่ยวของ เอช เค เอส นะครับ เราก็จัดให้ได้เหมือนกันนะครับ มาดูภายในกัน ตัวนี้นะครับ ลูกค้าจะได้แอร์แบ็กมาถึง หก ลูกเลยนะ พร้อมกับเบาะหนังแล้วนะครับเดินได้ด้วยด้ายสีขาวหรือสีเทานั่นเองนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เรียกว่าครบหมดนะครับ คอนโซลนะครับจะเน้นเป็นโทนสีดำนะครับ ดูเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ปุ่ม push start มีให้นะไฟหน้าแบบออโต้นะครับ แล้วก็เราติดตั้งนะครับในส่วนของไฟแก๊ปมาด้วยนะครับอ่าไฟตัดหมอกมีให้นะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ในรุ่นสปอร์ตนะครับจะมีระบบนะครับในส่วนของตัว cruise control นะครับหรือว่าล็อกความเร็วไว้ให้ด้วยนะครับ หน้าจอนะครับหน้าจอกลางขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto Sync โฟร์ เอ สตาร์ทรถผ่านมือถือได้ เช็คตำแหน่งรถผ่านมือถือได้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็ด้านบนก่อนนิดนึงนะครับ ด้านบนมีกระจกตัดลดแสงจากรถคันหลังพร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี ให้นะครับ มาดูด้านล่างกันบ้าง มี Type C มี ยู เอส บี ให้พร้อมกับ Wireless Charger ที่ชาร์จแบบไร้สายครับ แล้วก็มีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ แบบ part time นะตัวนี้ปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง หก โหมดนะครับอ่าแล้วก็มีหัวเกียร์อัตราเร็วสั้น หก สปีดครับ เบรกมือแบบคันโยกนะครับ เรียกว่าคุ้มจริง ๆ นะสำหรับ เจ้า DBL Sport นะครับ สี่คูณสี่ คันนี้ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับ อยากจะนำไปแต่งนะครับ บอกเลยราคาพิเศษแบบนี้นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยากแต่งหรืออยากได้โปรโมชั่นนะครับใช้ในการลุยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบรรทุกของเข้าสวนนะครับ เข้าป่าหรือว่าไปลากเรือนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับกับ DBL Sport สี่คูณสี่ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจดูคลิปนี้นะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง หรือชอบคลิปนี้นะครับถูกใจนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างไว้ติดต่อกลับไปอย่างวันนี้ก่อนจากกันครับฝาก สี่ ประตู DBL Sport แต่งเต็มคันนี้ด้วย คลิปหน้าเจอกันคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ